เป็นเริ่มแรกเลยอ่ะก็คือไปไปผ่ามาแล้วตรงหัวไหล่อ่ะนะ
อือฮึ
พี่ก็มาทำงานกลับมาทำงานเนี่ยก็กังวลอยู่ว่ามันจะปวดขึ้นมาอีก
อือฮึ
แต่มันก็เป็นจริง ๆ นะพอ
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาประมาณห้าปีแล้วค่ะ
โอ้โฮ
สี่ห้าปีสี่ห้าปีนั่นหมายถึงว่าพี่ไปผ่าตัดมาแล้วรอบหนึ่ง
5 ปี อา ๆ ๆ
ก็กังวลอยู่ว่ามันจะกลับมาปวดแล้วมันก็มาปวดจริง ๆ
ค่ะ อือฮึ
แต่ แต่พี่ตอนแรกตอนแรกที่มันปวดพี่ก็ว่า เอ๊ะเราจะไปหาหมอดีไหม
อืม
พอนึกไปนึกมาคิดถึงน้องออยเป็นคนแรกเลย
อะฮะๆ
ลองลองเออปรึกษาน้องออยดีกว่า
อ๋องั้นแสดงว่าเห็นออยมานานแล้วอา
ใช่ค่ะ
แล้วก็
เห็นเห็นมานานแล้วค่ะ แล้วก็พอเข้าไปอ่านในบทความที่ว่าพี่จะเจอวายแปนครั้งแรกที่โทรมาหาเออคุยกับน้องออยว่าปวดหัวเข่าเฉยๆแต่ช่วงนั้นก็เริ่มมีอาการปวดแขนร่วมด้วยละแต่คิดว่าเราคงไม่เป็นไรมั้ง
อา อา ค่ะ ค่ะ อ๋ออาๆๆ อา ค่ะ
ยังไม่กินดีกว่าอะไรเงี้ย
อาๆ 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 ๆ
ก็ผ่านไปสามเดือนใช่ไหมที่พี่
เพราะพี่วิ่งด้วย
ใช่วิ่งด้วยใช่วิ่งด้วย
อาวิ่งด้วยอืม
วิ่งก็ออกกำลังกายทุกวันเลยแต่ว่าแขนข้างนี้จะใช้เยอะ
อืม อะฮะ
ก็เริ่มมาปวดมือ
อะฮะ
ปวดมือแล้วดูสังเกตตัวเองว่า
มือ อะฮะ
รู้สึกว่าจะเป็นนิ้วล็อกสองนิ้วนี้ค่ะค่ะ
อ๋อนิ้วล็อกอะฮะ
แล้วก็ร่วมกับที่เป็นเส้นเอ็นด้วย
อะฮะ
มันก็ปวดทั้งแขนเลยน้องนอย
อา ๆ ๆ
ปวดจนแบบหยุดหยุดเลยอะหยุดไปประมาณสี่ห้าวันไม่ทำงานเลย
โอ้โฮ
คือมันปวดเยอะ
ปวดทรมานเลย
ใช่ค่ะปวดจับอะไรไม่ได้เลยอะ
อืม ๆ ๆ ๆ
มันจับมีดจับอะไรเราต้องใช้จับมีดใช่ไหมมือเราเราก็
อา ๆ ๆเพราะพี่ขายกับข้าว แล้วต้องทำทุกวัน
ใช่เราหั่นเราซอยเราใช่แล้วพี่ก็ซื้อยากิน
อืมดีอะค่ะใช่
ซื้อยาไอ
อา
ยาอะไรนะอะคอกเซียที่เป็นยานอกอะนะ
อาๆๆเข้าใจๆ
ห้าเม็ดสองร้อยยี่สิบซื้อมากินอยู่
อะฮะใช่ อา
มันมันไม่ดีขึ้นขนาดกินแล้วก็ยังปวด
ใช่ อะฮะ
แล้วก็พี่กินไปแต่แปนไปสักจนมาใกล้ๆหมดอะค่ะน้องออยใกล้ๆจะหมดขวด
อะฮะ ค่ะ
รู้สึกว่าเราไม่ต้องกินแล้วอะยายาแก้ปวดไม่กินแล้ววันนี้ก็ไม่กิน
อือๆ ๆ ๆๆอะ ฮะๆ อะฮะ
ก็พอพี่มากินเนี่ยจนน้อยบอกให้พี่กินสามสามใช่ไหมแล้วมีบางวันพี่ปวดเยอะก็ลองกิน
ใช่ 3-3 ก็เลยกิน 4
กินสี่
อะฮะ
มันก็โอเคค่ะ
อะฮะ
แต่กลางคืนเนี่ย พอเรากินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วเรากินไปอัดสี่อะซึ่งแต่ก่อนเนี้ยเราจะลุกขึ้นมานั่งแล้วปวด วันนี้ก็หลับสบาย
อา อืม แล้วก็หลับสบายด้วย
ก็คือ ดีขึ้นเยอะอะค่ะน้องไอแต่ถึงก็จะไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี้ยแต่ว่า
อืม เข้าใจ
ใช้ชีวิตได้แบบเออก็ดีขึ้นค่ะ
อา
แต่เข่าเนี่ยหายไปเลย
อา อา
เข่าไม่มีเลยจากที่เล่าให้น้องออยฟังตอนแรกว่า
อันนั้นมันเบากว่าอันนี้ไง
ปวดเข่าก่อน ใช่ค่ะเข่าอ่ะ
เออ อา
เข่าคือหายไปเลย แต่ก็ก็เป็นเยอะนะคะ
อืม
เข่าอ่ะ
ค่ะอะฮะ
คือยืนนานๆก็เจ็บเงี้ย
อา
วิ่งก็เจ็บวิ่งเหยาะๆอะไรเงี้ยได้แต่วิ่งเร็วๆไม่ได้
เข้าใจ
แล้วก็ตรงเอ็นร้อยหวายอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ดีขึ้น
อือ
อืมก็เลยบอกต้องกินต่อแล้วแหละ <laughs> ยังไงก็ต้องกินต่อ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันลึกก็ค่อยหายไปเนาะมันจะไม่หายแบบทีเดียวอะแต่ว่าเราสังเกตตัวเองว่าเราดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ๆ ใช่ค่ะใช่ๆ
พูดถึงไม่ต้องไปซื้อยาแรงๆกินอย่างเงี้ย
อือ ๆ
ก็ดีขึ้นจากสองเม็ดสามเม็ดเงี้ยมาเหลือเม็ดนึงแล้วก็บางวันเราก็ลองดูว่าเราลองไม่กินดูซิว่าจะเป็นยังไง
อะฮะ ๆ
มันก็ต้องลองเขาบอกขาดไม่ได้เลย ต้องกินรูขุมขนแต่ก่อนจะใหญ่มากแล้วก็เป็นคนหน้ามันมันแบบเยิ้มเลยอ่ะเหมือนน้ำมันพืชทาอะ
อา เออ อืม อะฮะ อ๋อโอ๊ยแต่นี่หน้าใสนะ
แต่ว่าตอนเนี้ย ใช่ค่ะใส่แล้วก็รูขุมขนแทบไม่มีเลย
อา อะฮะ
แน่นมากหน้า
อ๋อ มัน
ในวัยห้าสิบ
มันได้ขนาดนี้
ใช่ได้เยอะค่ะน้องออย
โอ้โฮ ได้เยอะมากเออใช่
เนี่ยได้เยอะหน้าแล้วก็ผมตอนแรกเป็นหงอกหงอกแล้วก็คัน คันมากคันแบบเกาแบบเพเยออะไม่รู้นะพี่ว่ามันดีอะมันไม่คันหัวด้วยแล้วก็หนังหัวมันไม่มันนะเมื่อก่อนพี่มันทั้งหัวทั้งหน้าเลยนะ
อืม
พี่สังเกตตัวเองทุกอย่างเลยนะพี่กินหมดว่าเราได้อะไรมาบ้าง
อือฮึ ใช่ โอ๊ย แต่หน้าพี่ดีนะ
ใช่ค่ะเนี่ยน้องออยเมื่อก่อนดูไม่ได้เลย
เออ เออ
รูขุมขนใหญ่มากมัน
อา
นั่งอย่างเงี้ยก็มันหน่อย
อา
นี่ไม่ไม่ได้ทา
ๆ ๆ ใช่ ไม่มัน ไม่ได้ทา
ไม่ไม่ทารองพื้นอะไรเลยนะ
อืม
ทาแป้งพับบางๆตัวเอง
อาๆ
ไม่รองพื้นไม่อะไรเลยทุกอย่าง
ๆ ๆ อุ๊ย พี่ยินดีด้วยจังเลยอะ โอ้โฮได้ยิน
ดีใจน้องออยพี่อ่ะที่ได้เจอน้องออยอ่ะ ดีใจมากเลยที่ถูกใจเพจไว้ไม่งั้น
เออ
มืดบอดนะชีวิตอะไม่รู้จะไปทางไหน
อา ๆเข้าใจ
เพราะว่าไปหาหมอก็ได้แค่นั้นเนาะ
เข้าใจ เข้าใจค่ะเข้าใจ
จริง ๆนะ พูดแล้ว
พูดแล้วขนลุก
อยากร้องไห้.